มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 118 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาจากสนามมวยเวทีลุมพินี ฝากช่องทางการสนับสนุนช่องมวยเด็ดสังเวียนเดือดไว้ด้วยนะครับ กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม CDB ตัวช่วยเรื่องการนอน ใครที่มีปัญหาเรื่องเครียดแล้วนอนไม่หลับตื่นนอนแล้วไม่สดชื่น ให้ดิฟช่วยแก้ หากคุณสนใจครับ add ไลน์มาที่ @ดิฟมวยเด็ด เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา ฝากไว้ด้วยนะครับดิฟมวยเด็ด และคู่นำในรายการครับ muaythai ในพิกัด 142 ปอนด์วรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มนักชกไทยวัย 22 ปีครับโคจรมาเจอกับโซเนอร์เซนเจ้าของฉายาโกลเด้นบอยนักชกจากตุรกีวัย 29 ปีคู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้ว 2 หนครับหนแรกทางด้านของโซเนอร์เซนเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะคะแนนไปหนที่ 2 ครับวรพลชนะคะแนนล้างแค้นได้สำเร็จ และหนนี้หนที่ 3 ครับไฟชี้ชะตาเกมการชกดุเดือดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเมื่อวรพลครับเดินหน้าไล่คว้าคอนะครับเพื่อจะได้เสียบเข่าแล้วก็แทงไปที่บริเวณหน้าขาเรียกว่าเดินบุกตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับแต่ก็มีบางช่วงบางตอนของเกมการชกครับสะดุดครับเนื่องจากอุบัติเหตุนิ้วจิ้มตาครับนิ้วของวรพลเนี่ยไปจิ้มตาทางด้านของโซเนอร์เซนส่วนโซเนอร์เซนครับไม่ยอมน้อยหน้าครับแทงกระจับวรพลเอาซะเลยเรียกว่าก็มีสะดุดกันบ้างนะครับท้ายๆเกมครับโซเนอร์เซนชกไปแล้วนี่ออกทรงแบบเหมือนอยากให้ระฆังดังเร็วๆครับยิ่งชกยิ่งหมดเรี่ยวหมดแรงยิ่งชกยิ่งออกทรงยอมครับครบ3ยกครับทางด้านของวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มชนะคะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์แฟนๆมวยแซวนะครับว่ามวยคู่นี้เหมือนย้อนกลับไปดูไฟท์ที่แล้วนะครับแล้วว่าหนที่2ชกยังไงหนนี้ก็ชกเหมือนเดิมครับเพราะวรพลนี่เดินหน้าไล่เสียบเข่าไล่ตีเข่านะครับในขณะที่ทางด้านของโซเนอร์เซนครับออกทรงไม่สู้นะครับและหนนี้ครับท้ายๆโดยเฉพาะยกที่3นี่ออกชัดเจนเลยส่วนมุมมองของแฟนมวยที่มองว่ากรรมการปล่อยให้ตีบางครั้งมันก็เป็นช่วงจังหวะครับจังหวะที่วรพลเขาตีได้ทำได้ก็ต้องปล่อยเขาตีครับหลังเกมการชกครับทางด้านของวรพลได้เปิดใจกับทางผู้สื่อข่าวว่าเจอกับโซเนอร์เซนนี่3หนเนี่ยน่าจะเกินพอนะครับก็หวังว่าไฟต์ต่อไปครับคงจะได้ไปชกกับคนอื่นบ้างครับ คู่ต่อมาครับเป็น muaythai ในพิกัด 141 ปอนด์ครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับโคจรมาเจอกับสุขสวัสดิ์ PK แสนชัย ในช่วงเริ่มแรกครับก้องกุลาชิงจังหวะทำแต้มนำไปก่อนในช่วง 2 ยกแรกครับแม้ว่าสุขสวัสดิ์ครับพยายามจะเร่งเครื่องครับแต่ก็ไม่ทันครบ3 ยกครับทางด้านของก้องกุลาครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปตามระเบียบครับแบบเป็นเอกฉันท์สุขสวัสดิ์ครับปัจจุบันก็ชกให้กับรายการวันมา2 ครั้งแล้ววันลุมพินีนะครับแต่ก็แพ้ทั้ง2หนในขณะที่ก้องกุลาชนะ2หนเลยนะครับแฟนๆมวยก็แซวกันว่าแม่มวยอย่างทางด้านของสุขสวัสดิ์เนี่ยขึ้นคู่รองได้อย่างไร แต่เอาจริงๆแล้วครับสุขสวัสดิ์ก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วครับพยายามจะเร่งแล้วครับแต่อาจจะวางแผนผิดหรือวางแผนช้าไปหน่อยก็ตรงจุดนี้ทางด้านของสุขสวัสดิ์และทีมงานครับคงต้องนำกลับไปปรับและแก้ไขกันต่อไปครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 140 ปอนด์ครับก้าวกะลัดสอเทียนโพโคจรมาเจอกับนักชกกำปั้นหนักอย่างฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนเกมการชกของมวยคู่นี้ครับก้าวกะลัดและก็ฉัตรเพชรก็ไม่เคยต่อยในรายการวันมาก่อนนะครับแต่ก้าวกะลัดครับเดินหน้าไล่เสียบไล่ตีเข่าโดยเฉพาะในยกที่2ครับก้าวกะลัดได้จังหวะคีบตีชนิดที่เรียกว่าฉัตรเพชรเนี่ยดิ้นไม่หลุดเลยนะครับแทบจะเรียกว่าตายคามือเลยทีเดียวนะครับยกที่3ครับฉัตรเพชรกระโดนทางด้านของก้าวกะลัดถล่มอาวุธอีกครับจนออกอาการไม่ดีครบ3ยกครับก้าวกะลัดชนะคะแนนฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนไปแบบขาดลอยแฟนๆมวยชมทางด้านของก้าวกะลัดครับว่าไฟนี้เปิดตัวได้ดีครับเข่าในเหนียวหนึบแถมทนอาวุธหนักๆครับเพราะมวยอย่างฉัตรเพชรถือว่าอาวุธหนักเลยทีเดียวแต่ก็อย่างว่านะครับทางด้านของฉัตรเพชรมาชกในรายการวันครั้งแรกก็คงต้องปรับปรุงกันต่อไปนะครับแต่เอ๊ะก้าวกะลัดเองก็เพิ่งชกครั้งแรกเหมือนกันนี่ว่าเอ๊ะทำไมเขาทำได้แหมเรื่องนี้นี่ก็คงจะต้องเป็นการบ้านให้ผู้แพ้อย่างฉัตรเพชรครับต้องไปทำอย่างหนักหน่วงกันต่อไปนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 126 ปอนด์ครับสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังครับโคจรมาเจอกับนักชกสเปนครับพรปัตควนคู่นี้ครับสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังครับจังหวะฝีมือเหนือกว่าหลายปีแสงครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับดึงจังหวะหลบอาวุธอาจจะมีเสียวบ้างครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับครบ3ยกสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลาดกระบังครับชนะคะแนนไปแบบชิวๆก็เรื่องนี้ครับต้องถือว่าเป็นความโหดร้ายของโลกโซเชียลโดยแท้จริงครับแม้ว่าทางด้านของสิงห์ธนวัฒน์จะชนะลงมาครับแต่กลับโดนแฟนๆมวยแซะว่าหนีจนชนะบ้างก็ถึงขนาดว่ามวยอย่างนี้อย่าเอามาชกอีกก็ถือว่าใจร้ายกันซะจริงนะครับสำหรับชาวเน็ตครับนี่ขนาดชนะนะนี่ซึ่งสิงห์ธนวัฒน์ธรรมชาติก็เป็นมวยทรงมวยแบบนี้อยู่แล้วคือเป็นมวยฝีมือจังหวะรอดักโต้ดักสวนนะครับซึ่งถ้าเกิดสิงห์ธนวัฒน์อ่านข้อความนี้หรืออ่านความคิดเห็นจากแฟนๆมวยในโลกโซเชียลและอยากให้แฟนๆมวยรู้สึกได้ใจบ้างก็คงจะต้องปรับปรุงรูปแบบการชกดูบ้าง คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นอะตอมเวทครับพิกัดไม่เกิน115 ปอนด์ครับลิสดินมัสดอจากมาเลเซียโคจรมาเจอกับเบอร์1ซอสละชีพครับคู่นี้นักชกชาวมาเลเซียครับได้จังหวะต่อยลำตัวครับได้นับในยกที่2หลังจากนั้นครับทางด้านของเบอร์1ซึ่งเป็นรองครับพยายามจะเร่งเครื่องสุดชีวิตครับไล่เรียกว่าไล่บทไล่บี้ตลอดครับแต่ก็ทำไม่ต่อเนื่องนะครับครบ3ยกครับลิสดินมัสดอเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบเสียงข้างมากแต่โลกโซเชียลครับแฟนๆมวยมองว่าจริงๆแล้วลิสดินน่ะเรี่ยวแรงหมดแล้วแต่เราครับกลับทำอะไรไปมากกว่านั้นไม่ได้ครับพยายามจะเดินเข้าไปครับก็เดินแบบกล้าๆกลัวๆจนกระทั่งแพ้แบบน่าเสียดายแต่บางส่วนก็มองว่าเบอร์1ครับอายุเพียงแค่17ปีครับคงจะต้องให้เวลาสะสมประสบการณ์กันหน่อยนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์ครับ เพชรสวนหลวงรถยกครับ เจอกับทางด้านของเพชรธันวาอีเกิล muaythai ก่อนที่เพชรสวนหลวงรถยกครับ ใช้เวลา 2 นาที 56 วินาทีของยกที่ 2 ทุบทางด้านของเพชรธันวาอีเกิล muaythai พ่ายน็อกไปแบบชิวๆคู่เอกในช่วงอินเตอร์ครับ muaythai ในรุ่นแบนตัมเวทครับพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์ครับโอทิสแวคครอลจากอังกฤษครับเป็นฝ่ายเบียดชนะคะแนนฮาคิมบาจากฝรั่งเศสไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ muaythai ในพิกัด 140 ปอนด์ครับโลแกนเจ้าของฉายาดากอนชานโคจรมาเจอกับชามาซูเปอร์บอลเทนนิ่งแชมป์ครับเกมการชกของมวยคู่นี้ครับปรากฏว่าโลแกนครับเดินหน้าไล่บทตั้งแต่ยกแรกชามาพยายามจะสวนด้วยศอกและก็แข้งนะครับทว่าหยุดทางด้านของโลแกนไม่อยู่ครับโดนถล่มไป1นับก่อนโลแกนจะสับศอกขวาเอาชนะน็อกชามาเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับด้วยเวลา2นาที51วินาที แฟนๆในโลกโซเชียลครับแหมยอมรับเลยครับว่าโลแกนโคตรโหดนะครับทุบไม่ปราณีจริงๆในขณะที่ชามาก็อาจจะมีแฟนๆมวยเจ้าประจำครับเจ้าเดิมก็อาจจะตำหนิติเตียนว่าแม่มาไฟนี้นี่โดนอะไรก็เหมือนจะไม่เอาโดนอะไรก็เหมือนจะนอนแต่ต้องยอมรับครับว่าโลแกนแม้ว่าจะต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกแต่ก็อาวุธหนักหน่วงแล้วก็ถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็เป็นนักชกอีกคนนึงครับที่แฟนๆมวยควรจะจับตามอง คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในพิกัด 139 ปอนด์ครับจางจิงเทาจากจีนครับโคจรมาเจอกับฮิโรกินารูโอเกมการชกของมวยคู่นี้ครับจบเพียงแค่ยกที่2ครับเมื่อจางจิงเทาครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปด้วยเวลา2นาที32วินาที ก็ต้องบอกครับว่าจางจิงเทาตัวนี้นะครับอยู่จีนไม่ปังครับต่อยให้กับวูลิงเฟยเจอกับมวยดีๆมวยเก่งหลายคนนะครับก็จะแพ้ตลอดครับแต่วันนี้ครับน็อกเรียกว่ามวยดีจากญี่ปุ่นเฉยเลยและจางจิงเทาครับเป็นนักชกเพียงคนเดียวในค่ำคืนนี้ครับที่ซิลโบนัส 350,000 บาทได้สำเร็จครับนานๆจะมีเหตุการณ์นี้ทีครับ ต่อยทั้งรายการแต่มีนักชกได้โบนัสเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือจางจิงเทาจากจีนครับ คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในพิกัด 119 ปอนด์ครับโคจิโร่ชิบะจากญี่ปุ่นครับไล่ถล่มทางด้านของมอนยอดทาไสนักชกจากสป.ลาวครับแพ้น็อกในยกที่ 2 ด้วยเวลา1นาที14วินาที MMA รุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน 155 ปอนด์ครับนาคินซาร์นะครับชนะน็อกทางด้านของคาร์ลอสอัลเวเรสจากฟิลิปปินส์ในยกที่ 2 โดยเวลา 2 นาที 51 วินาทีและคู่แรกในรายการครับ MMA ในรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ครับกาเบเล่ลีโอนัตตินะครับจากอิตาลีใช้ท่า armbar ครับเอาชนะ submission จานเมนาดอาโตเล่จากฟิลิปปินส์ในยกที่ 2 โดยเวลา 3 นาที 23 วินาทีและนี่ก็คือทั้งหมดในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 118 ประจำวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนี้ครับแฟนๆคิดว่ามวยคู่ไหนชกได้ถูกใจหรือประทับใจกันบ้างนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะครับจะอ่านทุกข้อความอย่างแน่นอนและถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรามวยเด็ดสังเวียนเดือดฝากติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับ